วิธีเพิ่มที่ทำงานใน Facebook มาดูขั้นตอนกันเลย เริ่มต้นให้เรากดเข้าไปที่ Facebook เสร็จแล้วนะครับให้มากดรูปโปรไฟล์ทางด้านซ้ายแบบนี้ มันจะเข้ามายังหน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะ เมื่อเข้ามาในหน้าโปรไฟล์ Facebook ได้แล้วนะครับ ให้มากดแก้ไขโปรไฟล์ตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เลื่อนหน้าจอลงมา เลื่อนลงมาจนเจอในส่วนของรายละเอียด เมื่อเจอแล้วนะครับ ให้กดเพิ่มตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับเราก็จะเจอในส่วนของที่ทำงานตรงนี้ขึ้นอยู่ ให้เพื่อนๆนะครับ มากดเพิ่มสถานที่ทำงานตรงนี้เลยครับ จากนั้นนะครับให้มากดตรงชื่อสถานที่ทำงานตรงนี้เลย เสร็จแล้วนะครับให้เราพิมพ์ชื่อที่ทำงานของเรานะครับ ในช่องเลือกที่ทำงานตรงนี้เลย พิมพ์ไปเลยเนาะ โอเคครับ เมื่อพิมพ์เสร็จแล้วเราก็จะเจอคำค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่ทำงานที่เราพิมพ์ไปเนาะ เพื่อนๆก็เลือกที่ทำงานของเพื่อนๆในคำค้นหาได้เลยครับ หรือว่าถ้าเพื่อนๆนะครับค้นหาไม่เจอ เราก็สามารถมากดเพิ่มที่ทำงานของเราตรงนี้ได้ จากตัวอย่างเนาะก็กดไปที่ที่ทำงานที่มีอยู่แล้วแล้วกันนะครับ ต่อไปเราสามารถระบุตำแหน่งงานได้นะครับ ให้มาระบุในช่องแรกตรงนี้เลย จากนั้นนะครับก็พิมพ์ตำแหน่งงานของเพื่อนๆเข้าไปในช่องเลือกตำแหน่งงานตรงนี้เลยครับ โอเคครับ ข้างล่างนะครับจะแสดงเป็นคำค้นหาที่ใกล้เคียงกับคำที่เพื่อนๆได้พิมพ์ไป เราก็เลือกตำแหน่งงานได้เลยครับ หรือว่าตำแหน่งงานที่แสดงผลไม่สอดคล้องกันเนาะ เราก็สามารถมากดเพิ่มตำแหน่งงานตรงนี้ได้อ่าก็กดเพิ่มแล้วกันเนาะ เมื่อเราพิมพ์ตำแหน่งงานเสร็จแล้วนะครับ จะมาระบุตำแหน่งเพิ่มเติมตรงนี้ก็ได้นะครับ ก็ให้มากดตำแหน่งตรงนี้เนาะ เสร็จแล้วนะครับก็ให้พิมพ์ตำแหน่งที่สอดคล้องกับงานที่เราทำโอเคครับ จากนั้นนะครับมันก็จะแสดงผลเป็นคำค้นหาที่ใกล้เคียงกับที่เราพิมพ์ไป ถ้าไม่มีคำค้นหาที่เราต้องการเนาะ ก็มากดเพิ่มตรงนี้ได้เหมือนกัน โอเคครับ ตอนนี้นะครับเราเพิ่มตำแหน่งงานกับตำแหน่งเข้าไปในข้อมูลแล้วนะครับ เพื่อนๆนะครับจะเพิ่มคำอธิบายงาน ตรงนี้ก็สามารถทำได้เนาะ ทั้งสามช่องนะครับ เราจะป้อนข้อมูลก็ได้นะครับ หรือว่าไม่ป้อนก็ได้ อยู่ที่เพื่อนๆต้องการเนาะ ถ้าปัจจุบันนะครับเรายังทำงานที่นี้อยู่ ก็สามารถมาเปิดในหัวข้อ ปัจจุบันทำงานที่นี่ตรงนี้ได้นะครับ และต่อไปนะครับ ตั้งแต่ส่วนมากก็จะเป็นวันเริ่มทำงานเนาะ สามารถมาระบุได้นะครับว่าเป็นปีไหน เดือนไหน และวันไหนนะครับ เพื่อนๆสามารถมาป้อนข้อมูลตรงจุดนี้ได้เลย ต่อไปนะครับ ให้เรามากดสาธารณะตรงนี้หนึ่งที ตรงนี้นะครับจะเป็นระดับการมองเห็น เพื่อนๆนะครับ อยากให้ใครบ้างที่เห็นว่าเราทำงานที่นี่ถ้าเราเลือกเป็นสาธารณะ ทุกคนที่เข้ามาส่อง Facebook ของเรานะครับ จะเห็นว่าเรามีข้อมูลในการทำงานที่นี่ ถ้าเป็นเพื่อนนะครับ ก็จะมีเฉพาะเพื่อนใน Facebook เท่านั้น ที่จะเห็นข้อมูลว่าเราได้ทำงานที่นี่ หรือว่าเฉพาะฉันนะครับ จะไม่มีใครเห็นเลยว่าเราได้ทำงานที่นี่ และก็จะมีดูเพิ่มเติมเนาะ ตรงนี้ก็จะเป็นแบบเฉพาะเจาะจงไปนะครับ ตรงนี้อยู่ที่เพื่อนๆเลยว่าจะเลือกระดับการแชร์แบบไหน จากตัวอย่างเนาะเป็นสาธารณะละกัน ก็กดไปที่สาธารณะ เมื่อเราป้อนข้อมูลในหน้านี้เสร็จแล้วนะครับ ให้กดบันทึกตรงนี้เลย จากนั้นนะครับมันจะย้อนกลับมาที่หน้าของแก้ไขรายละเอียด ถ้ามีข้อมูลที่ทำงานที่เราเพิ่มไป ขึ้นแสดงผลในหน้านี้ ก็แปลว่าตอนนี้นะครับเราได้เพิ่มที่ทำงานเข้าไปยังข้อมูลบัญชี Facebook ของเราเป็นที่เรียบร้อยนะครับ และถ้าเพื่อนๆนะครับอยากจะเพิ่มสถานที่อื่นเพิ่มเติม ก็สามารถมากดเพิ่มสถานที่ทำงานตรงนี้ได้นะครับสามารถระบุและเพิ่มได้มากกว่าหนึ่งที่เนาะและในกรณีที่เพื่อนๆนะครับอยากให้ที่ทำงานนี้ขึ้นแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook ก็ให้มากดติ๊กเลือกเช็คถูกในส่วนของที่ทำงานในหน้านี้ และกดบันทึกได้เลยครับ โอเคครับ ต่อไปนะครับในส่วนของรายละเอียด มันจะขึ้นเป็นข้อมูลที่ทำงานที่เราได้ป้อนไปเนาะไหนเราลองมาเช็คกันนะครับว่าที่ทำงานที่เราป้อนข้อมูลไป ขึ้นแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook แล้วหรือยัง หน้าแก้ไขโปรไฟล์นะครับให้กดย้อนกลับ ต่อไปนะครับเราจะเข้ามาที่หน้าโปรไฟล์ Facebook ของเราเนาะก็ให้เพื่อนๆนะครับมาเช็คดูว่าตอนนี้นะครับข้อมูลสถานที่ทำงานได้ขึ้นบนหน้าโปรไฟล์ Facebook แล้วหรือยัง ถ้าขึ้นแล้วนะครับก็แปลว่าตอนนี้เราได้ตั้งที่ทำงาน และนำที่ทำงานนั้นนะครับมาขึ้นแสดงผลบนหน้าโปรไฟล์ Facebook เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับถ้าเพื่อนๆนะครับอยากทำก็สามารถใช้วิธีนี้ไปทำได้เลยครับหวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับเพื่อนๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ